สุลาสุลาเล
เสียงของดนตรีที่มีระดับเสียงของตัวโน้ตแค่หกตัวโน้ต ที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้ เป็นเครื่องดนตรีที่ชาวปกากยอเรียกว่าเตนา เป็นอีกหนึ่งลีลาของลำนำแห่งขุนเขา ที่ชาวกะเหรี่ยงเชื้อสายไทย หรือที่เขาเรียกตัวเองว่าปกากยอ เป็นผู้ที่กำลังขับลำนำนี้อยู่ หากคุณได้มีโอกาสเดินทางไปยังบ้านผาหมอน หมู่บ้านของชาวปกากยอ ที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่กันมานานนับร้อยปี คุณจะพบกับความประทับใจกับชีวิตของผู้คนที่นี่ เพราะพวกเขาอยู่ร่วมกับพื้นป่าด้วยจิตวิญญาณของความเคารพและเข้าใจ ป่ากับปกากยอจึงเป็นหนึ่งเดียวกัน
และสูลาเลและปอนานดีและมือเอเลคีเกลอมบีมือเอเลคีเกลอมบี
อมมือโชปือ เสียงทักทายสวัสดีเมื่อยามที่พบกันของชาวปกากยอ จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุ้นหู เมื่อเราเดินเข้ามาในหมู่บ้านนี้ รอยยิ้มที่เป็นมิตร อากาศที่สดชื่น วิถีชีวิตที่เรียบง่ายไม่รีบร้อน ทำให้คนเมืองอย่างเราต้องหยุดถามตัวเองว่า ทำไมชีวิตของพวกเราคนเมือง จึงดูรีบร้อนและวุ่นวายนัก
ตรงที่คุณอยู่มันไม่มีป่าที่จะอยู่แล้ว มันเป็นป่าคอนกรีตหมดแล้ว แต่ในขณะที่มันเป็นป่าคอนกรีตเนี่ย แล้วก็มีคนอยู่เยอะๆ ให้คิดย้อนไปว่าสมัยก่อนมันก็คือพื้นที่ของป่า มันคือที่อยู่ของสัตว์ มัน ถ้าเรากลับมาถึงบนดอยเนี่ยวิถีของคนกะเหรี่ยงโดยส่วนมาก ก็ถือว่า เราอยู่กับป่าได้ ถึงแม้บางที่อาจจะถูกเปลี่ยนไป ป่าก็ยังอยู่กับพี่น้องกะเหรี่ยง พี่น้องบากะยอ สิ่งที่อยากจะฝากไว้มากคือเราต้องเปิดใจให้กว้าง เรียนรู้ซึ่งกันและกัน องค์ความรู้ไม่ได้มีเฉพาะมหาลัย หรือว่าพื้นที่ตรงนั้น แต่องค์ความรู้คือว่าถ้าเราเปิดใจปุ๊บเนี่ยความเข้าใจในเรื่องของคำว่าวิถี ชีวิตเนี่ย เราก็จะได้เรียนรู้กันมากขึ้น ถ้าเราไปแบ่งชนชั้นเมื่อไหร่ เราก็จะเป็นชนชั้นนั้น ก็จะอยู่ภายใต้ของความรู้สึก
หากเราเห็นการใช้ชีวิตของชาวปกากยอ ซึ่งอาจจะดูแปลกตาในสายตาของคนเมืองอย่างเรา อาจจะดูไม่คุ้นเคยกับวิธีคิด และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ เช่นการเคารพกันตามอาวุโส โดยใช้เครื่องมือการสอนที่แยบคาย การสอนเรื่องความกตัญญู และวิถีของการปฏิบัติตน ให้มีความเข้าใจในขนบธรรมเนียม และความซื่อสัตย์ในการครองคู่อย่างมีลีลาและสีสัน ทำให้เห็นภาพได้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่หายไปแล้วจากสังคมเมือง
กะเหรี่ยงเนี่ย สีแดง เฉพาะเสื้อผู้ชายนะครับ ก็จะเป็นสีประจำสายเลือดของเรา การทอผ้าเนี่ยบางที่ก็จะมีลวดลายก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบตัวเองมีมากมีน้อย แต่บางที่ถ้าถ้ามีวัตถุดิบเยอะก็เราจะเห็นลวดลายต่างๆที่ ผู้หญิงทอให้กับผู้ชายนะครับ ลวดลายก็เกิด เรื่องราวเล่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตของตัวเองนะครับแต่ลายที่อยู่ตรงกลางของเสื้อตรงนี้ก็เขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับ หลายๆส่วนนะครับ มันก็เป็นการเอาตำนานในเรื่องของ ศีลธรรมจริยธรรมตำนานนิทาน เรื่อง นมเอกับสุลาเลนะครับเอามามาใส่ไว้ในลายผ้า
ทีนี้เสื้อผ้ามันแบ่งแยก
ครับ
เช่นเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายเสื้อเด็กอะไรมันแบ่งแยกยังไงทำไมมันต้องแบ่งแยกอย่างนั้น
ผู้ชายนี่ง่ายๆคือ ผู้ชายเนี่ยยังไงก็เอาเปรียบผู้หญิงคือว่าใส่เสื้อสีแดง ก็จะประมาณที่ผมใส่เนี่ยตลอดได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าแต่งงานแล้วก็จะเป็น เสื้อ หนึ่งท่อนแล้วก็กระโปรงหนึ่งท่อนนะครับจะเป็นสีแดงสีดำก็ได้ก็แล้วแต่คือแต่งงานแล้วแต่ถ้ายังไม่แต่งเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย ก็ยังใส่ชุดสีขาวลวดหมดเลยครับผม
แล้วก็ยาว
ก็จะเห็นอ่าแล้วก็ยาวแล้วจะเห็นได้ชัดว่าใครแต่งงานไม่แต่งงานแล้ว
วิถีชีวิตของปากกากยอ อยู่ร่วมและผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง ความสามัคคีของชาวบ้านที่นี่ เกิดจากการพูดคุย และร่วมกันแก้ปัญหา ซึ่งแนวความคิดเหล่านี้ได้ถูกถ่ายทอดสืบต่อกันมานานนับร้อยปี
สิ่งที่เราจะอยู่ได้หมายความว่าเราต้องเข้าใจในตัวตนใจของเราว่าความต้องการของเรามีมากแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราต้องการมากกว่า รถยนต์แล่นได้ ได้นั่งเครื่องบินแต่ถ้ามากกว่านั้นคือได้ไปอวกาศเนี่ยก็ใช้พลังงานมหาศาลเพราะฉะนั้นการพึ่งพาตัวเองให้ได้ในที่ที่เราอยู่เนี่ยโครงสร้างของมนุษย์ง่ายๆคือเราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้เราต้องเข้าใจธรรมชาติเราต้องเรียนรู้ธรรมชาติด้วยวิถีการเกษตรน้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเพราะฉะนั้นการจะมาใช้น้ำเนี่ยก็ต้องต้องคิดให้มากคิดให้ง่ายที่สุดคือต้องรักษาป่าต้นน้ำคิดให้มากกว่านั้นคือว่าจะทำยังไงน้ำกับวิถีการเกษตรกับการหายใจมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยไปด้วยกันได้ถ้าคิดถึงตัวน้ำเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกับการใช้ทรัพยากรทุกส่วนในในเชิงของวัฒนธรรมครับ
วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ จึงมีความงดงามทำให้ผู้คนมีความสนใจและอยากเข้ามาเยี่ยมชม และความงามที่โด่งดังของที่นี่ นอกจากวิถีชีวิตและความเชื่อแล้ว การทำนาแบบขั้นบันไดที่เป็นเอกลักษณ์ ยังทำให้ขุนเขาแห่งนี้งดงามขึ้นอีกอย่างไม่น่าเชื่อ
ข้าวเป็นวิถีชีวิตของคนกะเหรี่ยงไปที่ไหนถ้ามีข้าวเราก็ไม่อดอยากครับเพราะฉะนั้นข้าวทุกทุกเม็ดที่เรากินเราก็ไม่รู้ว่าเม็ดไหนที่ทำให้เราโตเนี่ยวิธีของคนกะเหรี่ยงก็เหมือนกันถ้าข้าวไม่พอกินเป็นเรื่องใหญ่ถึงแม้จะมีเงินมากแต่ถ้าไม่มีข้าวเงินก็ไม่สามารถที่จะกินได้ได้เหมือนข้าวสายพันธุ์ข้าวที่ที่ปลูกก็ก็จะมีหลากหลายในในพื้นที่ตรงนี้นะก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบสายพันธุ์ที่ปลูกนะครับถ้าเรามองถึงการทำนาขั้นบันไดเนี่ยมันก็เป็นองค์ความรู้ที่คนปกาเกอะญอสมัยก่อนเนี่ยเกิดการอพยพแล้วก็อาจจะได้เรียนรู้มาจากทางตะวันออกอย่างลาวจีนพม่าอะไรก็แล้วแต่พอมาถึงที่นี่ก็มาปรับตัวเองเอ่อได้อยู่กับพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างอินทนนท์เนี่ยการทำนาขั้นบันไดก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ทำการเกษตรยังไงให้ปลูกข้าวในพื้นที่สูงได้ในการเบิกนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีเทคนิคในการเบิกทำยังไงสูงแค่ไหนดินมันไม่พังทลายแล้วก็น้ำอยู่ได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคชั้นสูงเหมือนกันที่ที่น่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ระหว่างกัน บ้านทำไมต้องอยู่สูงกว่านาเพราะว่า พื้นที่ที่ปลูกเนี่ย เราก็ต้องให้ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีเยอะไว้ก่อน แล้วก็ บ้านอยู่สูง อย่างสัตว์มีเยอะๆเงี้ยสัตว์วัวควายก็แล้วแต่เนี่ย ลำเหมืองที่เราทดมาเนี่ยเวลาฝนตกก็เป็นอีก อันเทคนิคในการที่ว่าสารแร่ธาตุอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถไหลสู่ นาขั้นบันไดได้ แต่นาขั้นบันไดกว่าที่จะมันจะไหลสู่คืนแม่น้ำเนี่ยมันก็ใสแล้วเพราะว่ามันก็ถูก เป็นดักตะกอนเป็นชั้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 นไปนะครับ มันก็เป็นการอาศัย ทรัพยากรธรรมชาติที่ที่อยู่รอบ ตัว เราเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ โครงสร้างบ้านยกสูงก็เพื่อที่ว่าจะได้ เลี้ยงสัตว์หรือว่า อาจจะหนีภัยคุกคามจากธรรมชาติสัตว์ป่าก็ได้เป็นเป็นข้อสันนิษฐาน